ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดบนแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับ อย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ เพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดนะครับผมจะอยู่ข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับในส่วนของบริการนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้า ไลฟ์สตรีมสดของเรานั่นเองนะครับผมกด Copy ลิงก์มาเลยนะครับถ้าในโทรศัพท์นะครับผมให้ขึ้นกดแชร์ตรงนี้นะครับผมก็จะขึ้นคัดลอกลิงก์มาให้นะครับแล้วก็กดวางเลย ในส่วนจำนวนนะครับผมก็ สามารถเพิ่มคนดูไปได้เลยนะผมเอาสัก 30 คนแล้วกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 1 บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยครับก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่ากำลังดำเนินการครับผมส่วนนี้ก็เป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์ไลฟ์สตรีมสดของเรานั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับผม1บาทนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มคนดูไปนั่นเองนะครับผม30 คนนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code นะครับผม True Money Wallet 2 Apple Wallet แล้วก็ Cryptocurrency นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน QR code นะครับผมจะได้รับโบนัสเพิ่ม 15% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน500บาทขึ้นไปนะครับคริปโตเคอเรนซีก็มีเหมือนกันนะผมได้รับโบนัสเพิ่ม10%เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 3,000 บาทขึ้นไปนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับผมติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพให้แอดมินกันได้เลยครับหรือว่าใจไลน์ตัวขวามือด้านบนที่ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือก rate และราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะครับผมจะเป็นรายละเอียดของ rate ราคาต่างๆนานานะครับผมนี่ครับ เข้ามาดูกันได้เลยสำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับให้มาเลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะครับผมตรงซ้ายมือนี่ครับหมวดหมู่นี่ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok นะครับ Instagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับผมFacebook ของเราก็จะมีเพิ่มยอดไลค์นะผมเพิ่มยอดไลค์โพสต์บวกอีโมจินะครับเพิ่มติดตามหน้าโปรไฟล์นะครับผมเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะผมเพิ่มคอมเมนต์นะครับหรือว่าจะมีเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดก็มีนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับก็อย่าลืมเข้ามารับของขวัญกันฟรีๆกันตรงนี้กันด้วยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอ TikTok ให้กับเราฟรีๆเลยนะผมแค่วางลิงก์ TikTok ของเราลงไปแล้วก็เพิ่มจำนวนยอดวิวกันตรงนี้กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ที่ดีแบบนี้ให้เพื่อนนะครับเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าไลฟ์สตรีมสดของเราเลยนะผมว่าคนดูของเราขึ้นหรือยังนะครับ นี่นะผมคนดูของเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมขึ้นมาเป็น 38 คนแล้วนะครับถือว่าเร็วๆมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับอาจจะแถมมาเล็กๆน้อยๆนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีมากๆเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ